สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้รายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องแผนภูมิรูปภาพค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้เข้าใจกระบวนการทางสถิติและใช้ความรู้ทางสถิติในการแก้ปัญหา ตัวชี้วัดใช้ข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหา เมื่อกำหนดรูป1รูปแทน2หน่วย 5หน่วย หรือ10หน่วย นักเรียนลองดูแผนภูมิรูปภาพนี้นะคะ เขากำหนดให้รูป1รูปแทนจำนวนผลไม้5ผล ในรูปประกอบไปด้วยรูปของทุเรียน มะพร้าว มะละกอ มะม่วง และสับปะรดใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนลองดูในรูปของทุเรียนนะคะ ทุเรียนเขาวาดรูปจำนวนทั้งหมด3รูป แต่เขากำหนดให้1รูปแทนจำนวนผลไม้5ผล นั่นหมายความว่าทุเรียน1ลูก มีค่าเท่ากับ5ผล นะคะ รูปที่2ก็อีก5ผล รูปที่3ก็อีก5ผล แสดงว่าทุเรียนมีทั้งหมด15ผลนะคะ ทีนี้มะพร้าวนะคะ มะพร้าว1ลูกก็มี5ผล 1รูปก็มี5ผลนะคะ แสดงว่าแผนภูมิรูปภาพนี้มะพร้าวมีทั้งหมด10ผลนั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นมะละกอนะคะ มะละกอ1รูปจะแทน5ผล 2รูปก็เป็นอีก5ผลนะคะ รูปที่3ก็อีก5ผล แสดงว่ามะละกอมีทั้งหมด15ผลนะคะ ต่อไปมะม่วงนะคะ มะม่วงรูปที่1ก็แทน5ผล รูปที่2ก็แทน5ผล รูปที่3ก็แทน5ผล รูปที่4ก็แทน5ผล รูปที่5ก็แทน5ผลนะคะ แสดงว่ามะม่วงนะคะทั้งหมด25ผลนั่นเอง ต่อไปสับปะรดนะคะ สับปะรดรูปที่1ก็เป็น5ผล รูปที่2 5ผล รูปที่3 5ผล รูปที่4 5ผล รูปที่5อีก5ผลนะคะ รูปที่6อีก5ผลนะคะ แสดงว่ามีสับปะรดทั้งหมด30ผลนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดู ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบผลไม้แต่ละชนิดมีแบบนี้นะคะ เขาวาดรูปมะม่วงทั้งหมด5รูปนะคะ วาดส้มทั้งหมด3รูป วาดกล้วยทั้งหมด4รูป แต่ด้านล่างนะคะ เขากำหนดให้รูป1รูปนะคะ แทนจำนวนนักเรียนที่ชอบ5คน แสดงว่า1รูปเนี่ยชอบทั้งหมด5คน มะม่วง นะคะ ชอบ5คน นักเรียนชอบ5คนนะคะ แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แสดงว่ามีนักเรียนชอบมะม่วงทั้งหมดเท่าไหร่คะ แสดงว่ามีนักเรียนชอบมะม่วงทั้งหมด25คนนั่นเอง ต่อไปส้มนะคะ ส้ม1ลูกก็จะแทน5คนนะคะ ต้องดูในสิ่งที่เขากำหนดให้นะ ดังนั้นนักเรียนที่ชอบส้มมีทั้งหมดกี่คนคะ นักเรียนที่ชอบส้มมีทั้งหมด 15 คนนั่นเองนะคะ ต่อไปกล้วยนะคะ กล้วย 1 รูปก็จะแทนนักเรียนที่ชอบ 5 คนแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ นักเรียนเอาตัวเลขมาบวกกันได้เลยนะ ดังนั้นนักเรียนที่ชอบกล้วยมีทั้งหมด 20 คนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะในหนังสือเรียนหน้า 285 นะคะ นักเรียนลองมาดูในแผนภูมิรูปภาพนี้นะคะจำนวนดอกไม้ในสวนนะคะเขากำหนดให้รูป1รูป รูปดอกไม้แต่ละรูปเนี่ยนะคะ แทนจำนวนดอกไม้ทั้งหมด 10 ดอก แสดงว่าเขาวาดดอกกุหลาบเนี่ย 4 ดอกใช่ไหม แต่ใน 1 ดอกเนี่ยมีค่าเท่ากับ 10 นะคะ 10 บวก 10 บวกอีก 10 บวกอีก 10 กลายเป็นเท่าไหร่คะ แสดงว่ามีจำนวนดอกไม้ มีจำนวนดอกกุหลาบเนี่ยทั้งหมด 40 ดอกนะ ทีนี้มาดูดอกบัวนะคะ ดอกบัวเขาวาดแค่ 3 รูปนะคะ แต่ว่า 1 รูปเนี่ยแทนเท่าไหร่ แทน 10 ดอกนะคะ 10 บวก 10 บวก 10 แสดงว่าดอกบัวเนี่ย มีในสวนทั้งหมด 30 ดอกนะคะ ต่อไปดอกมะลินะคะ ดอกมะลิเขาก็วาดทั้งหมด 3 ดอกเหมือนกัน แต่ละดอกเนี่ยมีค่าเท่ากับ 10 นะคะ 10 บวก 10 แล้วก็บวกอีก 10 แสดงว่ามีดอกมะลิทั้งหมด 30 ดอกนะคะ ทีนี้ดอกจำปาเขาวาดทั้งหมด 2 ดอก นะ แต่ว่าแต่ละดอกเนี่ยมีค่าเท่ากับ 10 10 บวก 10 แสดงว่าดอกจำปามีค่าเท่ากับ 20 นะคะ ทีนี้คำถามด้านล่างของแผนภูมิรูปภาพเนี้ย ให้นักเรียนนะคะเขียนคำตอบลงในสมุด นะคะ ในสมุดคอควายนะ และถ่ายรูปให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะคะ สถานการณ์ สถานที่ที่นักเรียนชอบทำการบ้าน มีที่ไหนบ้าง ในช่องสีฟ้านะ มีที่ห้องนั่งเล่นนะคะ มีที่ห้องครัว แล้วก็มีที่ห้องนอน โดยเขากำหนดให้ รูป 1 รูปเด็กผู้ชาย 1 รูปเนี่ย แทนจำนวนนักเรียนทั้งหมด 2 คน นั่นหมายความว่าในห้องนั่งเล่นเนี่ย มีนักเรียนชอบทำการบ้าน 2 คน บวก 2 บวก 2 บวก 2 แล้วก็บวกอีก 2 แสดงว่านักเรียนที่ชอบทำการบ้านในห้องนั่งเล่นเนี่ย มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ 2 บวกกัน 5 ครั้งได้เท่ากับ 10 คนนั่นเอง ต่อไปห้องครัวนะคะ ห้องครัวมีเด็กชอบทำการบ้านในห้องครัว 2 บวก 2 บวกอีก 2 แล้วก็บวกอีก 2 แสดงว่าเอา 2 มาบวกกัน 4 ครั้งนะคะ หมายความว่าเด็กชอบทำการบ้านในห้องครัวทั้งหมด 8 คนนะคะ ต่อไปห้องนอน ห้องนอนนะคะ มีรูปทั้งหมด 2 รูปนะคะ แต่ละรูปก็แทนจำนวนเด็กอีก 2 คน นักเรียนก็เอา 2 ไปบวก 2 นะคะ ดังนั้นห้องนอนเนี้ย มีคนที่ชอบทำการบ้านในห้องนอนทั้งหมด 4 คนนะคะ จะสังเกตเห็นว่าชอบทำในห้องนั่งเล่นมากที่สุดเนาะ ตามด้วยห้องครัวแล้วก็ตามด้วยห้องนอนน้อยที่สุดนะคะ ทีนี้คำตอบด้านล่างของแผนภูมิรูปภาพนี้นะคะ นักเรียนเขียนคำตอบลงในสมุดคอควายนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ เขียนเฉพาะคำตอบนะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกในหนังสือเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดในเล่มนี้ด้วยนะคะ หน้า 167 จนถึงหน้า 169 นะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ และอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองด้านล่างของหน้าทุกแผ่นนะคะ ที่ส่งนะคะ ส่งมาให้กับคุณครูได้เลยนะคะ แล้วถ้าใครสงสัยหรือไม่เข้าใจสามารถสอบถามคุณครูได้นะคะ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ